LivNat Society งานสัมมนาสำหรับผู้ที่สนใจการมีสุขภาพที่ดี กิน อยู่ เคลื่อนไหวอย่างไร หลังยุคโควิด โดยเน้นแนวทางธรรมชาติบำบัดอย่างยั่งยืน ซึ่งงานสัมมนาครั้งนี้ได้คัดสรรวิทยากรแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆ มามอบองค์ความรู้ให้กับทุกท่านภายในงาน โดยมีประธานเปิดงาน ท่านชิงชัยมงคลธรรม หัวหน้าพรรคความหวังใหม่ และคุณกนิษฐลิน วามะสิริภักดิ์หรือคุณจ๊อบบี้ CEO ประธานกรรมการบริษัท Go The Best จำกัด นอกจากนี้ยังมีบุคคลสำคัญแขกรับเชิญและ speaker ผู้มีส่วนร่วมให้ความรู้ในงาน อาทิ นายแพทย์ธนศักดิ์ยิ้มเกิด อายุรแพทย์เชี่ยวชาญในการรักษาโรคเบาหวาน เจ้าของเพจ Diet Doctor Thailand นายแพทย์ชยพล ธนาลักษณ์ คุณหมอเหล่าไข่ ยาดา Wellness Expert โค้ชก๊อฟ อดีตนักเพาะกายทีมชาติไทย ผู้พันเบิร์ด พันเอกวันชนะสวัสดี รองโฆษกกระทรวงกลาโหม และคุณแดนนี่โสภณ ศิลปินดารา CEO ประธานกรรมการผู้บริหารบริษัททอรัสกรุ๊ปอินเตอร์เนชั่นแนลไทยแลนด์จำกัด
วันนี้นะครับก็มาเป็นแขกรับเชิญนะครับของงาน Life Let นะครับก็เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะฮะ ปัจจุบันเนี่ยเรื่องของสุขภาพกำลังมานะครับผมคิดว่าในช่วงวิกฤตแบบนี้ในช่วงยุคแบบนี้นะก็ต้องดูแลตัวเองนะฮะพอดีเจ้าของงานเป็นเพื่อนผมแล้วพอดีเขาเปิดธุรกิจเนี่ยฮะแล้วก็มีเรื่องของพูดคุยเรื่องของสุขภาพอาจจะอยู่อย่างไรในช่วงของวิกฤตแบบนี้เนี่ยครับเพราะว่าผมเห็นว่ามันเหมาะกับ เข้ากับธุรกิจของผมด้วยนะครับก็ปัจจุบันผมก็ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับก็ทำเป็นนำเข้าอุปกรณ์การแพทย์นะครับนำเข้าส่งออกอย่างเงี้ยครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ นะฮะก็เลยน่าจะตรงกับ โจทย์ของงานวันนี้ก็เลยบอกว่าได้เป็นแขกรับเชิญมาร่วมนะครับผมช่วงนี้นะครับก็ ทำธุรกิจหลักๆนะครับก็จะทำเป็นเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับ การแพทย์นะครับก็เป็นพวกอุปกรณ์การแพทย์ให้กับโรงพยาบาลอะไรเงี้ยครับก็ช่วงนี้ก็ผลงานก็มีบ้างครับก็มีไปเล่นละครให้กระทรวงสาธารณสุขนะครับเกี่ยวกับพวกสุขภาพเนาะตอนนี้สุขภาพมาแรงเนาะเราก็ต้องบอกว่าเน้นเรื่องสุขภาพนะครับแล้วก็ส่วนเพลงก็น่าจะประมาณปลายปีเนาะน่าจะเป็นเรื่อง เป็นเรื่องที่ดีนะฮะเนื่องจาก สภาวะแบบนี้นะครับต้องแบบว่า รอจังหวะช่วงปล่อยนิดนึงนะครับก็จะเป็นแนว R&B Jazz ประมาณนี้ฮะประมาณนี้ก็ส่วนค่ายไหนนั้นเดี๋ยวก็รอติดตามดูนะครับรับรองว่าเพลงโอเคดี <laughs> ดีนะครับก็แยกออกมาแยกตัวออกมาตอนแรกทำกับไมกี้2คนนะฮะแต่ตอนนี้ก็แยกออกมา ทำเดี่ยวนะเพราะว่าเราก็แบบมาทำในแนวที่ตัวเองถนัดเงี้ยฮะครับ ก็บันเทิงก็ยังรักอยู่ครับแต่ว่าธุรกิจตอนนี้เราจะเน้นไปทางทำธุรกิจมากกว่า นะครับผม ดูแลรักษาสุขภาพนะครับก็ผมว่าในช่วง ในช่วงโควิดอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องหมั่นออกกำลังกายทานวิตามินเยอะๆนะฮะพักผ่อนเยอะๆนะฮะแล้วก็หลีกเลี่ยงการที่จะไปเจอผู้คนให้น้อยที่สุดนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนาะก็แบบก็ต้องแบบว่าดูแลตัวเองเนาะ